อยู่ต่างประเทศ ตัวเองเนี่ยอายุ สี่สิบเก้า แล้ว แล้วก็สนใจการทำสมายค่ะไม่แน่ใจว่าแบบนี้จะทำได้ไหม
อืม ก็อยากให้มาอยู่นานสักนิดหนึ่ง RelexSMILE เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดีแต่ว่าการหายหรือความ stable ของการมองเห็นมันช้านิดนึงถ้าเปรียบเทียบกับวิธีใบมีดอย่างสมัยก่อนเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ต่างประเทศหมอตุลก็อยากจะ make sure ว่าเมื่อทำแล้วอ่ะเขารู้สึกอุ่นใจเมื่อเขากลับไปแล้วไม่ต้องกังวลนะคะเพราะฉะนั้นการที่มีเวลาอย่างน้อยเดือนหนึ่งขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะมีมีท่านหนึ่งน่ารักมากเลยพอลงเครื่องแล้วก็มาตรวจก่อนแล้วก็บอกว่าหนูจะได้เตรียมตัวนานๆแต่บางท่านเนี่ยจะกลับวันมะรืนมาทำวันนี้ก็มีซึ่งโอ้โหบาดใจหมอเหลือเกินนะคะจริงๆอยากให้มีเวลาเยอะๆเพราะว่าบางครั้งนะเราอาจจะยังไม่ได้ชัดเปรี้ยทันทีตั้งแต่แรก ทุกอย่างใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปตรงเนี้ยเราจะได้อยู่ด้วยกันจนกว่าคุณจะกลับไปเราจะได้สบายใจก็เลยเป็นสิ่งที่อยากจะฝากคนที่อยู่ต่างประเทศว่าเผื่อเวลาไว้สักหน่อยค่ะ อย่างน้อยเนี่ยพอมาถึงมาตรวจก่อนได้มาตุนเนี่ยยิ่งนับวันนะยิ่งทำมานานแล้วนะยิ่งรู้สึกว่าชอบการตรวจแล้วก็ผ่าแยกวันเพราะว่ารู้สึกว่ามันทำให้เราได้มองตาคู่นี้ได้ละเอียดรอบคอบก่อนที่จะผ่าตัดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ encouragement ของเราอ่ะเราอยากให้มาตรวจดูก่อนบางทีเราได้เตรียมตา อย่างเมื่อวานนี้นะมีคนที่ไม่เคยตรวจตาเลยจะมาทำเลสิกเนี่ย พอเราตรวจไปปรากฏว่ากระจกตาอักเสบแบบไวรัส อย่างนี้เลยซึ่งเขาก็ต้องกลับไปรักษาก่อนที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยจนกว่าเขาจะหายแล้วถึงมาทำนะคะ